หากินเนี่ยกับซากสัตว์นะครับ จะกินทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำนะครับเขาจะไม่เรียกอาหารนะครับ ว้าว โอ้โห นี่ฝรั่งเขาจะไม่กลัวนะครับ นอนอาบแดดอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนนะเหมือนเขากำลังจะจะอิ่มเลยนะครับเหมือนหาอาหารกินแล้วนะครับ มีทั้งตัวอีกาแล้วก็ตัว เงินตัวทอง นะที่คนไทยเขาจะชอบเรียกกันนะครับ นี่
Vähän näin siellä yhdellä saarella randomisti siellä kadulla. Kävin kysyä meille mopua.
ตัวนี้เลยครับ ว้าว นี่เลยครับ ตัวเงินตัวทองนะฮะ ตัวสีดำนะฮะลิ้นสีม่วงปลายแฉกนะฮะแล้วก็จะมี อ่า ลายดอกสีขาวหรือเหลืองเนี่ยเป็น แนวพาดขวางโดยตรงไปลองเลยนะนี่ นี่เลยครับ โอ้โห อันนี้ก็คือเราจะเห็นนะฮะตัวเงินตัวทองจะชอบอยู่ใน ในแหล่งน้ำนะครับแล้วก็จะจะหากินเนี่ยกับซากสัตว์นะครับ จะกินทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำนะครับเขาจะไม่เรียกอาหารนะครับ ว้าว โอ้โห นี่ฝรั่งเขาจะไม่กลัวนะครับ นอนอาบแดดอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนนะเหมือนเขากำลังจะจะอิ่มเลยนะครับเหมือนหาอาหารกินแล้วนะครับ มีทั้งตัวอีกาแล้วก็ตัว เงินตัวทอง และก็เป็นที่ฮือฮาและน่าสนใจนะครับของ นักท่องเที่ยวนะครับนี่คือจะทำเป็น รูปปั้นเลยนะครับถึงกับทำเป็นรูปปั้นเลยครับพี่น้องครับโอ้โห ปั้นนั่นเลยว่าประเทศไทยนะครับว่าพวกเองเคยเห็นแต่รูปปั้นของ อ่าสิ่งที่ สิ่งที่แบบว่า เหมือนจะเป็นสิ่งที่สร้างความ สร้างความดีนะหรือว่าสิ่งที่หลายๆคน อาอาจจะนับถือแต่นี่เลย ตัวเงินตัวทอง พฤติกรรมของเขานะครับเขาจะใช้หางนะฮะใช้หางเป็นอาวุธนะครับชอบอยู่ในแหล่งน้ำ โห มาแล้วครับมาแล้วตัวนี้โอ้โหนอนอยู่ ริมน้ำนะครับ นี่เลยครับเราจะเห็นว่า สิ่งที่ฝรั่งเขาจะจะทึ่งนะครับทึ่งหรือว่า ชอบถ่ายรูปนะครับ อ๋อถ่ายรูปซะหน่อยครับนี่มาแล้วต้องถ่ายรูป ก็ดูแต่ตานะครับมือจะอย่าต้องของจะเสียนะครับ นี่เลยครับ คือจนเป็นที่น่าสนใจนะครับจนเป็นที่ อ่า มองแล้วก็เป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวชาวโลกก็ว่าได้พี่น้องเอ๋ยนะสวนลุมพินีแห่งนี้ นะครับเมื่อมาที่สวนจะเห็นตัวเงินตัวทองวันนี้นะครับได้เห็นรูปปั้นนะครับนี่ฝรั่งเขาชื่นชอบมากเลยครับ สวยมาก สวยและดูแบบมีเสน่ห์ ดูเป็น ราราประจำสวนไปแล้วตอนนี้
เป็นเอกลักษณ์ signature เลยนะ
เป็นเอกลักษณ์เลย
signature ของที่นี่
นะฮะ แล้วเบาเบา เบาลาวรู้จักยังไง ว่ามีรูปปั้นอยู่ตรงนี้
อ่ะ ก็คือไม่ต้องถามฝรั่งมาไม่ต้องถามเลย รู้เลยว่าเป็นตัวนี้เขาจะมีป้ายบอก
วิ่งเข้าใส่เลยเนาะ
อ่า
นี่ เออนี่ เขาคงชอบนะฮะ
ไม่ต้องใส่ตัวนี้ให้เหมาะกับ รูปปั้นนะ เราดู
โอ้ นี่เลยกำลังนอนเลยนี่ กำลังนอนเลยฝรั่งเห็นแล้วชอบใจเลยนะครับวิ่งเข้ามาใส่เลยครับ นี่ คืออยากจะบอกไว้ว่าเป็นเสน่ห์ของเมืองไทยนะครับประเทศไทยเนี่ย สิ่งนี้นะครับทำให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะพี่น้องครับบ่น่าเชื่อเลยนะถ้าเป็นบาวโบนะครับเพิ่นอาจจะบอกไว้เลยว่า จับกินก็เป็นได้เด้พี่น้องเอ้ยนะแต่ว่าอันนี้ประเทศไทยนะครับมีสิ่งนี้ไว้นะครับดึงดูด ใจฝรั่งต่างชาติให้มา หลงใหลเนาะพี่น้องครับอาจจะบอกได้เลยว่าเป็นแบบสิ่งที่อ่า Amazing นะครับสำหรับคนต่างชาตินะครับอย่างวันนี้บ่าวโบเองก็ได้ได้เห็นกับตานะครับก็เลยอยากจะพิสูจน์ให้ท่านผู้ชม อ่าได้เห็นนำกันกับบาวโบนะครับนี่แหละครับพี่น้องครับเสน่ห์ของประเทศไทยนะครับบอกไปเลยว่าอ่าเนี่ยอาจจะมีอยู่ที่อ่าบังกลาเทศก็เคยเคยอาจจะมีนะสัตว์ชนิดนี้นะครับแล้วก็แถวเอเชียของเราเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านบาวโบก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะมาเป็นแล่นนั่นนะพี่น้อง โอ้สุดยอดนะครับ อืม <laughs> สุดยอด ฝรั่งเขาจะชอบนะครับชื่นชอบ ชื่นชอบมาก แหมไม่ไปไหนเลยนะครับ ก็สิ่งที่บาโบเองนำเสนอนะครับนี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์ สวนแห่งนี้นะครับอยู่ใจกลางกรุงเทพเลยก็ว่าได้พี่น้องไอ้สวนลุมพินีนะครับตรงแยกศาลาแดงนะฮะถนนพระรามสี่นะฮะ ถนนวิทยุนะครับ มาเห็นแล้วก็บอกกันเลยว่าเป็นสิ่งที่ตื่นตาต้องใจของฝรั่งต่างชาตินะครับ นี่บรรจงบรรจงถ่ายรูปนะครับเพื่อจะลงเก็บไว้นะครับไปอวดเพื่อนก็ว่าได้นะครับ โอ้ สุดยอด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> พูดภาษาไทยได้ไหมฮะ พูดภาษาไทยได้ไหมครับ Speak Thai
No, <laughs> just a little bit.
No Thailand โอ้นี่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 ตรงนี้ครับเห็นไหม
<laughs>
<laughs> นี่ เลย
It's him. <laughs>
อืม
Oh, he's going into the water.
โอ้ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แบบโอ้โหแบบ unseen เลยนะครับ unseen หรือว่า ผมก็ไม่แน่ใจนะส่วนตัวนะว่าฝรั่งเขามักจังใดเนาะ และนี่คือสิ่งที่บาโบเองอยากนำเสนอนะฮะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับได้เห็นแล้วก็ได้ชื่นชมนะครับเหมือนที่ต่างชาติชื่นชมเมืองไทยนะฮะประเทศไทยมีหลายๆอย่างนะฮะที่บอกกันเลยว่าเป็นที่น่าค้นหาและก็น่าเรียนรู้นะครับ อันนี้คืออาจจะบอกกันเลยว่าสำหรับคนไทยเห็นแล้ววิ่งหนีนะครับ วิ่งหนีเพราะว่าเป็นสิ่งที่คนไทยเองนะครับอยากจะบอกกันเลยว่าเป็นตัวที่แบบ ถ้าเข้าไปในบ้านนะครับบอกกันเลยว่าต้องทำบุญนะครับแต่ก่อนนะครับต้องทำบุญ แต่เดี๋ยวนี้นะครับบอกกันเลยว่าโอ้โหตัวเงินตัวทองนี้ สำหรับตัวบาบูเองอาจจะบอกกันว่า นำโชคก็ว่าได้เนาะพี่น้องเพราะว่าตัวเงินตัวทองชื่อก็บอกแล้วนะครับพี่น้องครับ อีกชื่อหนึ่งนะครับเป็นชื่อที่มงคลนะครับคือชื่อวรนุชนะครับ นี่มาแล้วฝรั่งมาแล้ว เขาคงสงสัยนะครับว่าโอ้โหประเทศไทย นะครับกับสิ่งที่เขาเห็นนะครับ <laughs> มาเลยพี่น้องด้วยนะครับตอนนี้มาเพิ่นเพิ่งจะเอามา ตั้งไว้เมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวนะครับมื้อนี้บาวโบเองก็ที่ว่าได้มาเห็นและมาชมกับตานี่ครับพี่น้องครับฝรั่งเห็นแล้วเพิ่นต้องหยุดนะครับเพื่อจะบันทึกภาพ เชื่อได้ว่ายามแลงนะครับคนจะหลายนะครับคนจะหลายแล้วก็จะ อ่า เป็นที่น่าสนใจเป็นที่ฮือฮา ของสวนแห่งนี้เลยก็ว่าได้